สวัสดีครับผมเกษตรกรอินดี้นะครับวันนี้นะครับผมกับหลานชายนะครับจะทำกิจกรรมร่วมกันครับก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการเก็บเกี่ยวนะฮะในส่วนของนาที่หลานชายทำนะครับก็ ตอนนี้ครับน้ำในบริเวณบ่อครับก็จะมีการกักขังไว้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สีก็ค่อนข้างไม่สวยเท่าไหร่ครับและข้อสำคัญว่าเมื่อช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมามันก็มีปัญหาน้ำเน่านะครับโดยวันนี้ครับผมก็เลยหากิจกรรมทำร่วมกันโดยที่หลานชายได้ซื้อนี่มาฮะเป็นยาปรับสภาพน้ำนะครับก็คือเป็นบูซีนนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าไอ้เจ้าบูซีนเนี่ยมันสามารถปรับสภาพน้ำในบ่อผมให้สวยงามได้จริงหรือเปล่าครับมาดูกันครับ ก็จะผสมกันก็คือเราจะทดลองใส่ ถังละครึ่งห่อนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าไอ้เจ้าบูซีนเนี่ยมันจะปรับสภาพน้ำในบ่อสวยจริงหรือเปล่าครับ ลักษณะดูนะครับ มันเป็นเหมือนคามฮะคามซักผ้าเลยครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะได้เรื่องจริงหรือเปล่าครับผมเองก็ยังไม่เคยใช้นะครับแล้วซึ่งพอดีหลานชายเขาเห็นบ้านเพื่อนเขาใช้เขาก็เลยเอามาแนะนำให้ผมมาทดลองทำที่บ่อครับเดี๋ยวมาดูครับ ซึ่งจะมีทั้งสีฟ้าสีเขียวนะครับ เดี๋ยวดูสาดเลยครับ ซึ่งเห็นบอกว่าไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับ เถอะปลาผมตายนะครับเป็นเรื่องแน่ครับงานนี้ เนี่ยเหมือนกับเอาน้ำยาไปสาดอยู่ในบ่อครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ่อดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอีกบ่อหนึ่ง จากตอนนี้นะครับสีน้ำเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นสีขุ่นๆหน่อยนะครับไม่ได้ใสนะครับ สีก็จะขุ่นๆหน่อยนะครับ ซึ่งทุกอย่างทดลองได้ครับถ้าเกิดไม่มีผลกับปลาในบ่อนะครับ ไม่มีผลกับปลาในบ่อผมก็ อนุโลมให้ทำได้ครับและความคันว่าผมคุยแล้วว่าเธอจะทำนาต่อน้ำตรงนี้ไม่สามารถเอาไปใช้ในการทำนาได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสีก็มีการ กระจายตัวหรือยังไม่กระจายตัวเท่าไหร่ครับก็ยังเกาะกลุ่มอยู่นะครับ ตรงนู้นก็มีการเกาะกลุ่มนะครับในส่วนของสีที่ถูกสาดไปนะครับ รวมถึงอีก2จุดตรงนู้นครับ ก็จะเห็นเป็นสีเกาะกลุ่มอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็เร่งการกระจายตัวของเจ้าบูซีนครับโดยใช้เนี่ยฮะ ไดโว่ครับดูดน้ำแล้วฉีดไปเลยครับ เพื่อให้มันกระจายตัว ได้ไวกว่าเก่าครับเพื่อให้สีมันเปลี่ยนได้ไวนะครับ ซึ่งเจ้าบูซีนะครับมันจะคงสภาพสีอยู่ที่ประมาณ 45-60 วันครับ ก็ไปพิจารณาเองครับว่ามันจะคุ้มไหมครับกับการที่เราซื้อมาในราคา300กว่าบาทนะครับ กับการปรับสภาพน้ำในบริเวณบ่อนะครับ หลังจากนั้นครับมันก็จะเริ่มจางลงไปครับจนเหลือสีเดิมครับก็คือสีที่เราเป็นตั้งแต่แรกครับก็คือสีดำก็จะเป็นสีดำครับ อยากให้สีเปลี่ยนอีกก็ซื้อมาอีกครับ อีก300กว่าบาทนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมปล่อย ทิ้งน้ำไว้1คืนครับมาดูสิครับว่าบูซีนมาปรับสภาพสีเป็นไงครับตอนนี้ก็มีสภาพสีออกเขียวๆนะครับ ซึ่งบ่อจะมีลักษณะคือสีเขียวครับ แต่มันจะเขียวด้วยอะไรเห็นปลาอยู่เหมือนกันครับแต่มันจะเขียวด้วยอะไรดีผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ฮะก็คือตอนนี้บริเวณบ่อก็จะมีลักษณะคือสีเขียวครับ แต่มันลักษณะคือความเขียวนะครับ มันไม่ได้เขียวที่ใน ตัวของน้ำนะครับแต่มันเขียวที่บริเวณในส่วนของ ดินนะครับก็คือเป็นลักษณะคือเหมือนกับว่า ผงสีนะครับ มันตกตะกอนอยู่ที่พื้นดินครับเห็นไหมครับ ซึ่ง ก็ถือว่า สวยไหมก็ถือว่า เอาจริงๆนะครับ ผมเฉยๆครับมันเหมือนลักษณะคือน้ำตอนแรกๆครับก่อนที่น้ำในบ่อผมมันจะเน่ามันก็จะมีอาการสีอย่างเงี้ยฮะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นสีคล้ำครับ ก็เลยมองเป็นเรื่องปกติครับ ส่วนบางคนอาจจะมองว่าสวยงามครับมันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ แต่ถ้าเป็นบริเวณบ่อขุดใหม่นะครับก็เอาบูซีนไปใส่ก็น่าจะสวยอยู่ครับหรือสำหรับผมนะครับ มันไม่ต่างจากเดิมครับ เดี๋ยวไงผมพาไปดูบ่อนู้นครับ นี่ฮะมันก็มีลักษณะคือ ถ้าเกิดมองแล้วมันก็ไม่ได้เขียวถึงขนาดนะฮะคือเขียวแบบใสนะครับ มันไม่ได้เขียวใสครับ หรืออาจจะเป็นเพราะบ่อผมลึกถึง3 เมตรครับ ก็เลยดูเฉยๆครับ สีก็เอาจริงครับสีที่ดูตอนนี้ครับ มันไม่ใช่เป็นสีฟ้านะครับมันจะเป็นสีออกเขียวๆนะครับ สำหรับคอนเทนต์นะครับที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ต้องบอกครับว่าผมไม่ได้รายได้จากสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแค่ว่าหลานชายเอามาให้ผมทดลองเพราะเห็นว่าผมถ่ายคลิปอยู่จะได้เอามาทดลองที่บอกว่ามันจะสวยเหมือนที่เขาทดลองกันไหมครับซึ่งสำหรับผมนะครับจากความรู้สึกผมครับ ผมว่ามันไม่ต่างกับน้ำผมที่ปกติเลยครับก็คือยังไงสำหรับผมไม่มีความจำเป็นครับแต่สำหรับคนอื่นถ้าเกิดมีพื้นที่ซึ่ง อาจจะสะอาดกับผม อาจจะเพิ่งบ่อขุดใหม่ก็อาจจะสวยครับแต่สำหรับผมไม่สวยนะครับก็สินค้าหรือบริษัทท่านใดครับที่สนใจให้ผมรีวิวก็สามารถส่งสินค้าให้ผมรีวิวได้ครับหรือติดต่อที่เบอร์นี้ฮะ 0899812010 ครับอันนี้เป็นเบอร์ที่ผมจะใช้ในการที่ เผื่อเพื่อนๆนะฮะสนใจอยากจะซื้อสินค้าของเราก็คือมีในเรื่องของโต๊ะงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ มิสเตอร์บ๊อบทำครับรวมถึงใครอยากจะให้ผมรีวิวสินค้าปุ๋ยยาหรือที่เกี่ยวกับการเกษตรครับผมก็ยินดีที่รับนะครับก็ยังไงลองติดต่อกลับมาได้ครับรวมถึงผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์บ๊อบครับก็คือใครมีอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์น้ำมันหรือในส่วนของ อุปกรณ์ในการสร้างงาน DIY ครับก็ลองติดต่อมาทางเบอร์นี้ได้ครับหรือไม่ก็ inbox เข้ามาในคลิปแต่ละคลิปได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางมิสเตอร์บ๊อบหรือผมจะเข้าไปคุยเองครับเพราะเนื่องจากว่าต้องบอกครับว่าหลายๆท่านถามว่าคลิปแต่ละคลิปทำไม เวลาถามไม่ค่อยตอบ ต้องบอกตรงๆครับว่ามันมีนโยบายของ YouTube ครับก็คือห้าม ในส่วนของเจ้าของช่องฮะมาตอบในกระทู้ที่มีการ เขาเรียกโพสต์อยู่ในคลิปนั้นครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะคือเหมือนการปั่นครับก็คือถ้าเกิดอยากจะคุยก็ต้องมาคุยในเพจครับก็คือเราก็เลยเปิดก็คือเป็นเพจ สตูดิโอพอเพียงครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับก็ยังไงฝากกดติดตามกับทางช่องสตูดิโอพอเพียงครับจากนั้นครับอย่าลืมครับกดไลค์ และกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ